สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางแม่ปูนะครับ ในงวดนี้เพิ่นก็ฝันดีพี่น้อง ฝันเห็นสามีที่เสียชีวิตมาให้โชคนะครับ ในงวดก่อนก็ฝันเห็นสามีคือกันนะครับ เพิ่นตีให้ 64 นะครับ เลขออก 63 ลดแต้มหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ฝันดีคือเก่า ฝันแปลกอีกแล้วนะครับ น่าจะเป็นโชคใหญ่อยู่ ลองไปติดตาม ฝันเห็นสามียามใดก็มีโชคนำนั้น ไปติดตามว่าสามีที่เสียชีวิตให้ตัวใด หรือจะมักตัวใด ไปติดตามกันเลยครับ ครับแม่ปูครับ
จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า นั่งดีๆ จังซี่ล่ะ บ่ได้เอาขาลง
มื้อนี้มาตามรอบค่ำหน่อย พอดีแม่ปูเพิ่นเส้นเพิ่นขึ้นนะครับ บ่แม่นขึ้นเด้
เส้นเพิ่นขึ้น
เส้นข้าวเกลี้ยง
เออ ไมเกรนพร้อม เป็นไมเกรนข้าวเกลี้ยง
ไมเกรน กินข้าวเกลี้ยง
เออ ให้หมอรวยเฮ็ดให้จะเข้า
หมอรวย
แต่ว่ามีแฮงคักแล้วล่ะ ดึงบ่ ดึงคราวเดียว แต่ว่าเก่งคักอยู่ ไข้มีแฮงบักหลายเติบพุ่นล่ะ ครับ จนว่าช่วง
หมอรวยบายมีออนละถ้วยเลยเด้อ
เออ จนสิบูบพุ่นล่ะว่างั้น
เส้นแข็งๆ นี่อ่อนทันที
เออ ไมเกรนจนสิน็อกพุ่นล่ะ บ่ไหวมาได้ เป็นมาได้ก็แล่นมาหาแต่หมอรวยล่ะ เออ มาหาแต่น้องชายล่ะ ล้วงดึงให้เขียนให้
เออ
ก็มีแฮงบักหลาย
ก้อนเลย อ่อนไปเลย
หลอกก้อน เอานะครับ ก็สิมาเข้าเรื่องเลขเขาได้บ่เนี่ย เว้าหยอกกันซื่อๆ ดอกนะครับ เป็นได้ล่ะแม่ปู เคยได้ยินข่าวว่าเสียดายแถวหั้น
โอ้ย ฝันคือเก่าล่ะรวยเลย
ซื้อหยังก็ซื้อ 64 ออก 63
เออ ว่างั้นซื้อ 64 ที่โตตีให้เอื้อยนี่แหม เอื้อยได้ว่า 64 เนาะเอื้อยเนาะ ว่าซั่น มันเลขมันมาออก 63 หั่นรวย
เพราะว่ามีผู้ชายนอนเทิงกันเนาะ แต่ว่าเนาะ
แต่ว่าอันนี้นอนข้างกันนี่ บ่ได้นอนเทิงคือเก่า เราบ่ได้ปัดออกคือเก่าเด้ ที่แรกนั่งเว้ากันธรรมดานี่ล่ะรวย เว้าไปมาก็เลยนอนลง แต่ว่าก็นอนเฮียงกันอยู่ซี่ล่ะ แต่ว่าแกนอนลงนั่นเป็นกะโหลงเด้ กะโหลงไม้ แต่ว่าเอื้อยก็นอนบ่มีอีหยัง เอื้อยก็นอนลงธรรมดา แต่ว่าเพิ่นนั่นนอนลงเป็นกะโหลงไม้
คือฝันสามีเก่าบ่ที่เสียชีวิตไป ที่มาบอกเลขดูๆ น่ะ
แต่ว่า
เปล่าจะไหนนอนลง
สูงๆ ยาวๆ ขาวๆ หน้าตาดีๆ บ่ ความฝัน คือแกนอนลงหั่นนะ คือเว้ากันธรรมดานี่ล่ะ บ่ได้ว่า คือนอน บ่ได้ว่าเฮานอนนำกันยามคืนดอก แต่ว่าเฮาเว้ากันเล่นนำกันธรรมดา คือเฮานอนเล่นยามเว็นยามขีดธรรมดานี่แหม แต่แกนอนลงสินะ คือนอนลงแล้ว นอน พอนอนลงปุ๊บ ไข่คือเป็นกะโหลงนี่แหม คือนอนลงใส่กะโหลงยาวๆ นี่แหม
โอ้
อยู่กับข่อย เออ แต่ว่าเลขก็ <coughs> ย้านคันสิกลับลงมา คือไข่มันสิกลับลง ไอ้ขึ้นมาคือตัวเก่านี่แหม เขาว่า
เจ้าเคยถือนำเพิ่นล่าสุดนี่ข้อยจำได้อยู่เด้
แต่ว่าที่แรกไอ้มันเลขมาออกมาหันนั่น
มันออก
63 มันนั่นมันออก 63 รวย ตัวตีให้เอื้อย 64 แต่ว่าเลขบัดทีนี้มันสิมาแม่น 64 ติรวย
บ่แม่น
64 ก็ 64 ก็เอื้อยเบิ่งในหันก็หลายๆ เด้ ดังอยู่เด้
เออ บ่อัน
64
เฮาต้องมาเรียบเรียงความฝันเราก่อน
เออ
คือแม่ปูนี่ลาวนอน ลาวนั่งคุยกัน
เออ นั่งคุยกัน
บาดนี้สามีที่เสียชีวิตไปแล้ว
เออ
คืออัน นายจักร นายจักรเนาะ เลยเอนตัวนอนลงไป บัดแต่ว่าความรู้สึกของที่มองเห็นนี่ คือเรานอนในกะโหลงไม้
เออ
เออ ต้องตีจังซี่ มันถึงถือประเด็น
เออ
ให้ลักษณะ 64 นี่คือแม่ญิงกับผู้ชายนอนประกบกัน
แม่น
นอนมีเพศสัมพันธ์หรือนอนกอดกันนี่นะ
อันนี้บ่ว่านอน
บ่เกี่ยวกับอายุ
บ่นั่น
มันก็นึงคือคนตายเกี่ยวอายุกับกะโหลง โลงตัวนี้สี่
เออ
คนตายเป็นผีคือหก
เออ
460
เออ ติดตัวตีไปเลยรวย
เออ มันอยู่ประมาณนี้
เพราะว่าเพิ่น
ตายต้องเป็นศูนย์
นี่ก็ตีเลขแม่นคือกันเด้ตีเลข
ครับ อายุเราเท่าไหร่ล่ะ
40
นั่นเห็นบ่ เป๊ะเลยเห็นบ่
40 ปีก็ตีให้ 40 ปีเป๊ะเลย
ข้อยจำได้ว่าเพิ่นมาฮ้องบอกเจ้าซั่นมันก็ออก 40 แม่นบ่
ออกไอ้ 60
เออ 60 เนาะ
ออกเอาน้ำ จ่ายค่าน้ำ 60 บาท
เออ นั่นล่ะ แล้วมาบอกเลขดูเด้
อ๋อ
แฟนเพิ่นจะพัดตายมา เราถือนำสองสามเทื่อแล้ว
เออ เราเอา
แต่กี้ถืกสองเทื่อสามเทื่อเรียงกันบัดแม่นมีแต่ตั้งแต่ก่อนแต่เรื่องเหรียญ เรื่องฝันเกี่ยวกับเหรียญ ฝันเกี่ยวกับแกอีก
เราเอาโชคมาให้
เจ้าฝันนำใดถืกเลขนำใดเนาะ ส่วนใหญ่เนาะ กับสามีคนนี้เนาะ
แต่ว่าหันนั่น คันไอ้รวยบ่ว่าเอี้ย 6 ไอ้ 364 แต่คันมันถืกเลขเด้ คันรวยตีจังซี่ มาหันล่ะ มาหันมันออก 63 คันรวยตี 63 64 เป๊ะไปเลยเด้ แม่นว่ารวย
บ่ เพราะเพิ่นนอน
แล้วรวยตี 64
เพิ่นนอนขึ้นเทิงข้างล่างนะ
ว่าก็เลยผลัดออกจังซี่นะ
มันก็เลยโอ้
เอาเลยยกออก
เนาะ มันออก มันลงเนาะ
เออ อันนี้บ่มีหยัง เพิ่น โอ้ เว้ากัน บ่มีหยัง บ่ได้ยก
เพราะมันผลักออกมันเลยเป็นลงไหม ลงออกจากกันไหม จากนอนทับกันไหม
อันนี้บ่ได้ผลักกันเอง เว้ากันธรรมดานี่ล่ะ แกกันนอนลงสินะ เป็นกะโหลง บ่ได้ผลักหยังออกเด้ บัดนี้บ่มีผลัก บ่มีหยัง
อายุเพิ่นก็ 40 ปีเนาะ
40 ปี
อายุสามีเนาะ
40
อายุสามี
40 ปี
60
40 ปีเลยเนาะ อายุเพิ่น พ.ศ. เกิดเพิ่นจำได้บ่ฮะ
พ.ศ. เท่าใดบ่รวย แต่ว่า 40 ปีเต็มตัวก็ไล่เอาเบิ่ง เอื้อยก็จำบ่ได้แล้วล่ะ
เพิ่นเพิ่งเสียเลยเนาะ
ได้หลายตั้งแต่ยามแล้งพุ่นแม่รวย
โอ้ ปีนี้เนาะ
ปีนี้แหละ แต่ยาม
ไล่ได้อยู่
แม่ได้เข้า 3-4 เดือนแล้วบ่
ก็แสดงว่าไล่ได้อยู่เนาะ
ในปีนี้
ไล่ปีนี้เลย เพราะว่าเรามันจะเสียวางแรงนี่
ไอ้แก ไอ้เขาเรียนไปจักมื้อ ไอ้นู่เลยไปนำก้นประมาณ
40 ปี
15 ประมาณ 20 มื้อน่ะ ไอ้นู่ก็ไปนำก้นแกไหม
ครับ
เขาเรียนเดือนเดียวกัน
2568 ลบ
ไอ้นู่เดือนไหนคันตูก็คิดเบิ่ง 40 ว่าแกไปก่อน
โอ้ เกิด 2528 พ.ศ. เกิดเนาะ 2528 นะครับ เอา เดี๋ยวเขียนอัน พ.ศ. เกิดนำเนาะ พ.ศ. 2528 บ่เนี่ย 28 อาจจะร้อนเนาะ ในวันนี้ก็ได้
มังหันไว้ตีแม่นคักอยู่ คันว่าเอ็น 63 64 เนาะ ใหญ่มังหันถืกเป๊ะเลยเด้มังหัน
โอ้ย ข่อยก็บ่คิด ข่อยบ่คิดพ้อ ข่อยคิดพ้อแต่ว่าประกบกันเนาะ ให้แม่นแล้วผลักออกรถแต้มหนึ่งพอดีเลยเนาะ
แต่ว่าก็ตีถืกคักอยู่ มันแค่ว่านั่นตรงกลางเลยซื่อๆ เนาะด้วยเนาะ
ครับ เอาวัน
ตีเลข แต่ว่าก็ตีเลขบ่เก่งดอก
วันนี้
เออก็อยากให้ถือกันทุกคนทุกคนนี่ล่ะถือเท่าใดก็ดีหมดคนเฮาว่าแต่เฮาได้พอได้ซื้อผงรสน้ำปลา
ครับ วันนี้ก็นั่งกับสามีเนาะ สามีนอนลง แต่ว่านอนลงในโลงไม้เนาะ
เป็นนอนลงปุ๊บ พอเฮาเหลียวไปเบิ่งเอาไข่คือก็โลงไม้จังซี่ล่ะ
นะครับ ก็เลยตี 640
ว่าแม่นยามคืนดอก นอนยามเว็น
ครับผม
เว้ากันธรรมดา
หรือจะเป็น 64 40 60 เนาะ แต่ว่าเคยถือนำสามีครั้งก่อนนี่เป็น 60 เนาะ
60 แต่ก่อนก็ 20 ช่วง
อายุสามีตายก็ 40 ปีนะครับ พ.ศ. เกิด 2528 เด้อนะครับ ผมมีตุ้ยคือแกงบ่ข่อยวางขึ้นวะ <laughs> อ่ะขึ้นข่อยว่าแกงข่อยเจ้าไหม เออ แปลกว่ะ
แต่ว่ากลางเว็นแจ้งดีกว่า
เนาะ เออ มันต้องปรับโหมดขึ้น
ไฟ
ต้องปรับโหมดขึ้นบ้างข่อย
แจ้งอยู่
มันตุ้ยดีก็ข่อยได้กลางคืนสังเกตเบิ่งล่ะ เออ แปลก เราต้องเปิดแฟลชแล้ววะ นี่ โอ้ย เขามีแฟลช
เปิดแฟลช
เอาตามนั้นเด้อนะครับ 640 64 40 60 นะครับ ตัวเน้นตัวใดเอ่ย มัก
เอ้ยมัก 64 รวย
เอามา 64 เนาะ
เอ้ยมัก 64 เพราะว่าช่วงนี้บ่ได้พักออก เอ้ยบ่คิดว่าจังซั่นนี่รวย 64 กับ 60 น่ะรวย เอ้ยว่า
เด้
64 กับ
ว่าคือวง 40 เหรอ
64 กับ 60
เอ้ยมัก 64 กับ 60 นำนั่นแหละรวย เออ
เอาเบิดสุดตัวโลด
นั่นล่ะ เอ้ยมัก 64 กับ 60
เพราะว่าลง 4 นะก็เลยตี 40
เออ เพราะว่า 6
64 กับ
มัน 64 กับ 60 มันมานำกันแม่นรวย
แต่เพิ่นมัก 60 นะ เพราะว่าเคยได้นำงวดก่อน 60 เนาะ เอาก็สามตัวเนี่ยพี่น้องมักเบิดสุดตัวละ
60 กับ 64 น่ะ
ให้เรียกเอาเนาะ
เอ้ยก็เป็น 4 เนาะ ผู้ชายก็นำ 6 ผู้ตายก็เป็น 0 เนาะ
ครับ
มันเข้ามากันหมดไหม
เขาถือว่าเนาะ อายุก็ 40 ปีเนาะ พ.ศ. เกิด 2528 นะครับ ก็ลองเบิ่งเรากลับมาตายใหม่
คันเลข
คล้ายๆว่าเรากลับมาตายใหม่เด้อ เพราะนั้นลง
เออ คันเลขสามตัวก็ 460 แต่ตัวเลขสามตัว ครับ ตีไปเนาะ ให้เพิ่นจังซี่เนาะ
ครับ ได้เบิดเนาะ
เลขแต่มาเรียงกัน
มารู้ให้เป็น 640 นะครับ อาจจะเรียงผิดเพราะว่าตีให้แล้วก่อนนะ
640 460 ก็ได้นะ เอากลับก็ได้นะ
ตามนี้เนาะ
เป็นหยัง เออ
ฝันดี ฝันดี ฝันลักษณะนี้คือว่าฝันดีเด้ เพราะสามีเพิ่นเคยมานำใดก็ให้โชคนำนั้น
แต่ว่าไอ้ข่อยเบิ่งในโทรศัพท์ได้ติ๊กต็อก อันเฮาฝันเห็นกะโลง เขาเจ้าก็ว่าฝันดีเด้ คันเห็นกะโลงผู้ตายก็ว่า เขาเจ้าก็ว่าดี มีโชคก็ได้รวย
ส่วนใดมีโชคกันล่ะ
เออ เพราะว่ามันเฮาฟาดเคราะห์ฟาดหยังออกไปแล้ว
ครับผม ก็ถือว่าฝันดีเนาะ เป็นไงล่ะแม่ปูนวดเหรอ
ไม่แห้งขึ้นบักหลายเดี๋ยววิ่งว่องช่วง
ช่วงเช้าเนาะ
มันแจ้งออกหลาย
คือเช้าวินบ่ วินดีขึ้นบ่
คือมันโล่งออกบักหลายแม่รวย มันแจ้ง มันตาใสไปนำ
ตาใสไปนำเนาะ นะครับ
มันไข้มันมีแห้งไปหลายพุ่นล่ะ บอกซื่อมัน
ครับ
มันเบาโตไปรวย
ครับ
ย่ำตัวดึงออก
ครับ เป็นเทคนิคเนาะนะครับ
นวด
เทคนิคการนวดนะครับ เพราะว่าหมอรวยนี่มือฉมังเลี้ยงบายผู้สาวเนี่ย <laughs> สาวตัวมีผัวไหม
ผู้สาว
ผู้สาวกับผู้สาวใหญ่คือเก่าแล้วเนาะ ใหญ่กว่า
ผู้สาว ผู้สาวบ่มีผัวไหม
สาวมีผัวนะ ก็ต้องสาวนะ ฉมังอยู่แล้วนะ
โอ้ เพิ่นได้ยินว่าบ่มีผัวเขาในโทรศัพท์ แล้วมีผู้ติดต่อมาเด้อ
บ่ติดต่อมาโลด แล้วก็ติดต่อมาเอาแต่ไอ้ผู้เขาเจ้าบ่มีลูก ไอ้บ่มีเมียล่ะ มีลูกก็รับอยู่โลด แต่เอาบ่มีเมีย เอา 70 80 ปีก็รับคือว่า
ว้าย เดี๋ยวมาเมียนขี้เมียนเยี่ยวอ่ะ
บ่ รับคบกันธรรมดานี่ล่ะ เอาคนความดี คนเฮาฮู้จักกัน
เอ้ย 50 ไปก็ได้ดอกครับ
มันแม่นได้รวย ฮู้จักกัน
80 มันจะได้เมียนขี้
โอ้
เอาเท่าใดก็ได้ แต่ว่าเฮาฮู้จักกันไว้
กันอยู่ กำลังหาผู้เมี้ยนขี้เมี้ยนเยี่ยวให้
บ่แม่นได้รวย เฮาฮู้จักกันไว้ดีกว่าบ่ฮู้จักกันได้รวยคนเฮา คันเกิดเฮาหลงทางไป เฮาไปขอกินข้าวนำเพิ่นก็ดีนะ
เว้าหยอกม่วนกันพี่น้อง นะครับ ตามนี้เด้อนะครับ อายุนะ ของคนตายคือ 40 ปีเด้อครับ แม่ปูฝันเห็นสามีนั่งนำนะครับ ผู้ที่ตายไปแล้วนะครับ นั่งเล่นนำกัน แล้วก็เอนตัวลงนอนนะ ก็เห็นเป็นกะโหลง นอนในโลงไม้นะครับ อาจจะเป็นหนึ่งอะไรเด้ ที่หนึ่งไม้เนี่ยเนาะ แต่ว่าโลงข้างในก็สี่เก่าล่ะนะครับ เป็น 640 แล้วไป
ตีโลดตัว
64 60 40 อายุคนตายก็ 40 ปี เกิด พ.ศ. 2528 เนาะ แม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอาให้โชคให้หมานนำแม่ปูเด้อนะครับ ในงวดนี้ งวดก่อนพลาดไปแต้มเดียว งวดนี้ขอให้โชคให้หมาน
พลาดแต้มเดียวเนาะ
นะครับเด้อนะครับ รับสมัครหนุ่มๆเด้อนะครับ บ่รับสมัคร 80 ขึ้นปีขึ้นไปนะครับเนาะ อย่าห่วงเพิ่นเดียว ย่านเพิ่นได้เมียน
การเมียน
เอาสำหรับพี่แม่ปู สวัสดีครับ บ่หยอกกันอยู่ดอก
สวัสดีค่ะ